โตโต้ my god นะ โตโต้ my god กำลังหาที่เรียนฟิสิกส์นะพี่ก็ไม่รู้จะแนะนำที่ไหนวะเนาะ มันว่างเปล่ามากในหัวกูนะฟิสิกส์นะ มันเป็นอนุภาคของอิเล็กตรอนนะไอ้ควายกูบอกว่ามีอิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอนไหลในท่อน้ำได้ไหมไม่ได้สัตว์เนี่ยฟิสิกส์ไฟฟ้าคือแบบนี้นะ ไอ้เหี้ยแรงแม่เหล็กแรงเหี้ยอะไรหนีบหัวกูไม่มีคนผลักเลยนั่นแหละฟิสิกส์ทางไฟฟ้านะฟิสิกส์ไฟฟ้านะอะไรประมาณนี้โอ้ใช่ฟิสิกส์ไฟฟ้านะมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ ไม่มีการเห็นภาพจริงมึงเห็นอิเล็กตรอนแม่สัตว์ไอ้เหี้ยถ้ามึงเห็นอิเล็กตรอนนี่มึงพลิกโฉมวงการฟิสิกส์เลยนะ <laughs> มึงพลิกโฉมวงการฟิสิกส์ได้ทันทีถ้ามึงเห็นอิเล็กตรอนนะมันเล็กมากนะ เอาหลายสัตว์น้องและเราจะพาน้อง กระเด้าข้ามหน้า39ไปอันนี้เว้นไว้ให้ลองหัดเอง พากระเด้าข้ามมาสู่ topic สำคัญละอันนี้คือแบบไอ้เหี้ยเข้าเรื่องละ ช่วงคือเหี้ยอะไรวะมึงจะเห็นเป็นสัญลักษณ์2แบบ คือวงเล็บตูดโค้งกับวงเล็บก้ามปูตูดเหลี่ยมๆแหลมๆไอ้ตูดโค้งๆเนี่ยสัญลักษณ์มันดูเหมือนเป็นคู่อันดับเลยแต่พอมันอยู่ในบริบทการแก้อสมการหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นเราเรียกว่าช่วงแทนความหมาย2อันนี้แตกต่างกัน ถ้าวงเล็บตูดโค้ง คือการเอาเลขที่อยู่ตรงกลาง แต่เลขที่ขอบ ไม่เอายกตัวอย่างเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู กับอีกอันนึงถ้าเป็นวงเล็บก้ามปูเลขที่อยู่ตรงกลางระหว่างก้ามปูมึงเอาเลขที่ขอบซ้ายสุดขวาสุดของช่วงก้ามปูมึงก็เอาด้วยยกตัวอย่าง ช่วงเวลาเอาไปทำให้เกิดการกระทำนะช่วงจะใช้การกระทำเกี่ยวกับเซตอย่างเดียวเลยคือมึงไม่มันสามารถที่จะเอาไปบวกลบคูณหารได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันอย่างข้อที่ผ่านมาด้านบนแต่คราวนี้ในความเป็นจริงเราจะเอาแม่งมากระทำกันด้วยเครื่องหมายเซตเราจะหยิบพวกเหี้ยเนี่ยมาจับกระทำด้วยเครื่องหมายเซตซึ่งความหมายของอันนี้มันคืออะไรวะถ้าเขียนเป็นเซตของเลขจำนวนเต็มนะอันนี้คือกูสมมุติก่อนว่าถ้ากูเขียนเป็นเซตเลขจำนวนเต็มมึงจะเขียนเลขจำนวนเต็มได้ทั้งหมดเลยที่อยู่ระหว่าง1ถึง10แต่มึงไม่เอา1กับมึงไม่เอา10ก็2 3 4 5 6 7 8 9ความหมายประมาณนี้แต่ถ้าเป็นอันนี้วงเล็บเปิดอันนึงแล้วก็วงเล็บทึบอันนึงใช่ไหมความหมายคือมึงเอาจำนวนเต็มระหว่าง -1 ถึง2โดยที่ -1 มึงไม่เอาแต่2มึงเอาได้0 1 2อะไรทำนองเนี้ย แต่เวลาทำจริงๆไอ้เหี้ยถ้าเรามานั่งเขียนแจกแจงอย่างนี้นะไอ้สัตว์เสียเวลาตายห่าเวลาทำจริงๆช่วงจะมาคู่กับเส้นจำนวนจริงไอ้เหี้ยนี่คือเส้นจำนวนจริงนะมีบทบาทสำคัญมากเวลาแก้สมการเราจะเอาช่วงมาลงโดยหลักการก็คือเลขบนจำนวนจริงเลขน้อยจะชิดซ้ายเลขมากจะชิดขวาซ้ายสุดคือลบ infinity ขวาสุดคือบวก infinity ช่วงอันแรก1ถึง10เขียน1ขึ้นตรงนี้เขียน10ขึ้นตรงนี้และช่วงใช้วงเล็บแบบนี้เราจะใช้จุดวงกลมโป่งเราจะใช้จุดวงกลมโป่งคือวงกลมไม่มีการระบายสีเขียนเป็นเส้นวงกลมและจบและถ้าช่วงบอกว่าเริ่มตั้งแต่ซ้าย1และขวา10เส้นจะเชื่อมกันแบบนี้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าสีแดงนี้คือช่วงมันอ่านเป็นภาษาไทยว่าเปิด1อ่ะช่วงวงเล็บเปิด1ถึงเปิด10เห็นไหมวงเล็บโค้งเรียกว่าเปิดวงเล็บก้ามปูเรียกว่าปิดคือไม่ว่ามึงจะอยู่ทางซ้ายทางขวามันก็อ่านว่าเปิดได้หมดเลยนะแต่อีกอันนึงปากกาน้ำเงินเป็นช่วง ระหว่าง -1 เปิด -1 ถึง -2 ถึงบวก2ปิด -1 เป็นเลขที่น้อยกว่าบวก1ดังนั้นมันก็จะมี position ขึ้นแบบนี้ และถ้ามันเป็นสัญลักษณ์วงเล็บธรรมดาวงกลมข้างบนหัวมันก็จะเป็นวงกลมธรรมดาที่ไม่ระบายอะไร ส่วน 2 เป็นเลขที่อยู่ระหว่าง1ถึง10 ได้ จึงโผล่แบบนี้ และสำหรับ 2 จะเป็นก้อนวงกลมเหมือนกัน แต่เป็นก้อนวงกลมที่มีการระบายให้ทึบเกิดขึ้นอย่างนี้จึ๊บจึ๊บอ่ะหลังจากนั้นใช้คำสั่งว่า union union คืออะไร ย้อนกลับไปในเรื่องเฮียเรื่องเซต union คือการที่ใช้คำว่ามึงเอาทุกอย่างทั้งหมด ไม่ว่าตรงนั้นจะซ้ำกัน หรือตรงนั้นจะไม่ซ้ำกันก็ตามมึงเอาทุกอย่างทั้งหมด ซึ่งสำหรับการมองตรงนี้เราขอมองเป็น section 3 section section ที่ 1 นี่คือส่วนที่เส้นแม่งซ้ำกัน section ที่ 2 คือไม่ซ้ำ section ที่ 3 ซ้ายสุดก็ไม่ซ้ำ union เอาตรงไหน ทั้งส่วนที่ซ้ำและส่วนที่ไม่ซ้ำ union เอาทั้งหมด union มองเลยว่าถ้ามึงเริ่มซ้ายสุดที่-1กูก็จะลากขวาสุดไปจนถึง 10 แต่กูก็จะดูว่าตรง-1มันเป็นสัญลักษณ์วงกลมโป่งธรรมดา มันก็จะเป็นโค้งแบบนี้ และก็ถึง 10 เป็นวงกลมโป่งธรรมดา ก็จะได้แบบนี้ออกมา เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ หลักการเรื่องนี้เลยนะ เวลาวาดเส้นเสร็จปุ๊บ มันจะมี part ที่ซ้ำกันกับ part ที่ไม่ซ้ำกัน ถ้า union คือเอาทั้งหมด ไม่ว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำไอสัตว์เอาทั้งหมด แล้วเดี๋ยวมันก็จะมี intersect แล้วมันก็จะมีผลต่าง มี complement อะไรเงี้ย ไอสัตว์ผสมได้หมดเลย อ่ะ เอาแค่นี้นะ การทำของเราไม่โชว์ เราจะไม่ทำแบบเขาเรียกว่าโชว์แจกแจงสมาชิก เพราะบางครั้งเดี๋ยวมึงเจอช่วงที่เป็น infinity มึงแจกยังไงว่าไอสัตว์มึงแจกกันคองวยอ่ะกูบอกเลย เราจะไม่ทำแบบแจกแจงสมาชิก แต่เราจะวาดเส้นจำนวน ทีนี้พี่จะต้องทำให้ดู 3 ตัวอย่าง 1 2 กับ 3 เพื่อเกิดการภาพเปรียบเทียบ เริ่มต้นที่อันนี้ลบ infinity ถึง 2 เลข 2 โผล่มาตรงนี้แล้วกันลบ infinity คือปลายลูกศรฝั่งซ้าย เป็นสัญลักษณ์การบอกว่าเลขกูทะยานไปได้ทางซ้ายสุดไปเรื่อยๆแบบไร้สิ้นสุดไร้จุดบอดไร้ขอบเขต 2 เป็นวงกลมเปิด infinity ใช้วงกลมไหม infinity จะใช้ลูกศร เพราะเนื่องจากว่า infinity มึงจับต้องไม่ได้ว่าเลขนั้นมันเป็นประมาณเท่าไหร่ มึงแค่บอกได้แค่ว่าแม่งเยอะเหี้ยๆเลย แต่เยอะเหี้ยๆในทางลบ จึงเขียนเป็นลูกศร ต่อไปเปิด-1ถึง0ก็เหี้ย-1มาไงเดีย-1ก็คงเป็นเลขที่แบบใช้คำนี้นะ มึงน้อยกว่า 2 และมึงใช้วงกลมโป่งธรรมดา เพราะว่าช่วงมันแบบไม่ได้เป็นก้ามปูสี่เหลี่ยม ส่วนอีกอันนึง0ปิด 0อยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่าง-1ถึง2แล้วก็ใช้เป็นเส้นปิด จึงขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งคำสั่งมาอีกแล้วคำสั่งคือ union union คือไม่ว่ามึงจะซ้ำหรือไม่ซ้ำกูลากเอาทั้งหมด ลูกศรซ้ายสุดคือตัวแทนลบ infinity นะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ขวาสุดเป็นตัวแทนเลข 2 และบนหัวเลข 2 ไม่มีการเขียนวงกลมระบายทึบก็เป็น 2 วงเล็บเปิด โอเคไหมเคลียร์ป่ะ โอเคนะ 3 3 นะ ทำให้ดู คืออันเนี้ยมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็น intersect อ่ะ กูไปแบบเร็วขึ้น -3ถึง3วงกลมเปิด วงกลมเปิดลากจึ๊บต่อไป เปิด-1อ่ะอยู่แถวแถวนี้ ปิด 1 อยู่แถวแถวนี้ เปิดขาว ปิดทึบ ทีนี้ไอ้เหี้ยเอาคำว่า intersect intersect ถ้าทวนจากเรื่องเซตมันคือการเอา part ที่แม่งซ้ำคำว่า part ที่แม่งซ้ำก็คือส่วนที่เส้นน่ะใช้คำว่าเส้นสีน้ำเงิน ถ้าเราลากเส้นตั้งมาขีดนะ มันจะต้องเป็นลากเส้นที่ลากแล้วอะโดนทั้งน้ำเงินและโดนทั้งแดง ก็คือช่วงที่กูกำลังตีกรอบสีเขียวนั่นแหละ นั่นคือส่วนที่เราเรียกว่าซ้ำกัน ซึ่งซ้ำกันเริ่มที่จุดขาว-1ถึงจุดดำ1คำถามมีอยู่ว่าเราจะต้องแบบว่าถ้าเอาส่วนที่ซ้ำนะ อ้างอิงจุดจากอะไร อ้างอิงจุดจากตาที่มึงเห็นเลย-1ใช้วงกลมขาว กูก็จะเอาเป็นวงเล็บเปิดธรรมดา ส่วนบวก1ใช้วงกลมมีจุดระบายทึบ บวก1ก็จะระบายปิดอย่างนี้สำหรับ union intersect ไอจุดที่มันเป็นขาวกับทึบ มึงเห็นยังไง ตอนเอาไปลงในคำตอบรวมผลรวมลงตามนั้น จุดวงกลมขาวระบายโค้งอ่ะเป็นช่วงโค้ง จุดวงกลมทึบเป็นช่วงวงเล็บก้ามปู สรุปนะ วงเล็บแบบนี้คือวงกลมขาว วงเล็บแบบนี้คือวงกลมทึบโป่ง ทึบไม่ใช่เลขศูนย์นะเฮียโป่งกับทึบนะ โอเคไหมให้มึงลองข้อ4อ่ะกูให้มึงลองข้อ4เลย ดูด้วยว่ามึงจะตอบได้ช่วงอะไรออกมา R เหรอ R นี่คือจำนวนจริงใช่ไหม เช็คนะ ลบตี้ถึง-2ลูกศรแบบนี้กับอีกอันนึง1ถึง infinity อ่ะอันนี้ infinity คือปลายทางด้านนี้ ลบตี้คือปลายทางด้านนี้ พี่เขียนให้สี2สีนี้อยู่บรรทัดเดียวกัน เพราะว่าเส้นมันไม่มีการแบบว่าวิ่งคร่อมกัน 3 ข้อบนเส้นวิ่งคร่อมเลยเรามีการใส่ layer ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แต่อันนี้ไม่วิ่งคร่อมกันเลย แล้วมึงต้องการอะไร มึงต้องการส่วนที่ intersect คำถามคือถ้ามันจะ intersect กัน มีส่วนไหนที่สีแดงกับสีน้ำเงินทับกันหรือวิ่งคร่อมกันไหม ไม่มี ไม่มีตอบว่าอะไร ตอบเซตว่าง จะเขียนสัญลักษณ์ปีกกาเปิดปิดช่องว่าง หรือว่าก้อนลูกชิ้นเสียบไม้ ก็ได้เหมือนกันครับแมนครับอ่ะเนี่ยสี่ตัวอย่างนี้หลุดควายไหมรู้สึกหลุดควายไหมน้อง โอ้โห no เลยนะโดนหลุดควายเลยนะ ไม่มีความรู้สึกหลุดควายหวิดมาในภาพหวิดมาในหัวเลยนะต่อนะ5กับ6โจทย์ซ้ำไหมเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ กูจะตอบแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับไอสัตว์โจทย์ซ้ำ <laughs> ซ้ำน้องซ้ำคือจริงๆ กูพิมพ์เกินแล้วกูลืมลบออก มันซ้ำกันน้อง มันซ้ำกัน เราจะทำ5แล้วข้ามไป7โอเคป่ะอ่ะไอเฮียน้องข้อ5มา กูซัดให้มึง3ช่วงเลยโอ้โหเฮียซัดให้3ช่วงเลยว่ะ-1ส่วน2ถึง2 -1ส่วน2แล้วก็2ช่วงวงเล็บเปิดถึงช่วงวงเล็บเปิด ต่อไป-1ส่วน3ถึง3ก็ต้องถามตัวเองว่าปกติ1ส่วน3มันน้อยกว่า1ส่วน2ถ้าแม่งเป็นลบ มันก็น่าจะสลับกัน มันน่าจะมากกว่าลบ1ส่วน2 3 มากกว่า 2 วงกลมเปิดหมด เนื่องจากเส้นคร่อมกันเรามีความสูงระดับ layer ขึ้นมา ต่อไป1ส่วน4 1ส่วน4เป็นเลขที่มากกว่าเลขลบ แต่ไม่เกิน 2 1ส่วน4ถึง4อ่ะคำถามคือต้องการ union union แปลว่าเหี้ยอะไร ไม่ว่ามันจะทับกันแค่ 2 สี ทับกันแค่ 2 สี หรือทับกัน 3 สี หรือไม่ทับกันเลย กูเอาแม่งทั้งหมดตั้งแต่ซ้ายถึงขวา กูเอาแม่งทั้งหมดลบ1ส่วน2ถึง4วงเล็บเปิดปิด เอาแม่งหมดเลย เอาแม่งหมดเลยแบบไม่คิดเหี้ยอะไรเลยขี้ yes ไหมครับน้อง ข้อนี้ขี้ yes ไหมไม่นะไม่ยังไม่รู้สึกว่าขี้ yes อะไรเท่าไหร่ ถ้าไม่ก็ไปกันต่อ ข้อ 7 นะน้อง ข้อ 6 จริงๆมันคือข้อเดียวกับข้อ 5 กูลืมลบออก กูยังใส่ไว้อยู่ แต่กูลืมลบออก 7 อ่ะ มา เฮ้ย สัญลักษณ์อันนี้แปลกหูแปลกตาขึ้น ถ้าเกิด จริงๆจริงๆ6อ่ะทำได้นะ ขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะขอแก้ให้มันทำได้ได้ไหม ถ้ากูแก้เป็น intersect มึงอาจจะสงสัยว่าผม แล้วถ้าผมแก้เป็น intersect อันนึงกับ union อันนึงได้ไหมโดยปกติส่วนใหญ่มันจะไม่ทำสองสัญลักษณ์คร่อมกันในการกระทำทีเดียว ถ้าแก้เป็น intersect คิดว่าตอบอะไร ไหนๆก็ไหนๆนะ กูแก้ให้ คิดว่าตอบอะไร ถ้าทำเป็น intersect ต้องหาส่วนที่ 3 สีเนี่ยแม่งทับซ้ำกันเฮียแค่ช่วงนี้เท่านั้น แค่กล่องนี้เท่านั้นเลย แม่นครับ1ส่วน4ถึง2แม่นครับ3หรือวะพี่ว่า 2 มันต้องทับกัน 3 สีนะ ทับ 2 สีไม่เอา หลุดควายเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยเฮียข้อ 7 นะมึง ไอ้เฮียข้อ 7 นะมึง สัญลักษณ์นี้นะ แม่งแบบแม่งโคตรเฮียแม่งขี้ yes มากจำไว้นะ การกระทำของช่วงสัญลักษณ์ union intersect จุดอ่านยังไงอ่านได้ตามนั้น แต่ถ้าแม่งเป็นสัญลักษณ์ผลต่างแม่งกวนตีนนะ เริ่มที่อันนี้ 5 เอาอยู่นี้เลย มึงไปเลยอ่ะ5ไปถึงตี้ มางี้เลยนะ 5 ถึงตี้นะ ต่อไปอีกอันนึงลบ1ถึง 5 ปิด สิ่งที่ต้องการคืออะไร สัญลักษณ์อันนี้ FYI ทบทวนก่อน ถ้าเราเอาเซต A ลบเซต B หลักความจำคือเอาหน้าไม่เอาหลังคำว่าเอาหน้าไม่เอาหลังคือเหี้ยอะไรครับพี่ คือให้มึงไปหาส่วนที่มันซ้ำกันก่อน ส่วนที่แม่งซ้ำกันคือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือไม่เอา เอาส่วนที่มันเป็นอันเนี้ยสีแดง แค่ตรงนี้เท่านั้น แค่ตรงนี้เท่านั้นด้วยนะอ่ะทีนี้คำตอบกูก็จะได้ว่าส่วนที่กูเอาคือเริ่มตั้งแต่ลบตี้ถึงเลขลบ1แต่ทีนี้จุดรอยต่อระหว่างส่วนที่เอากับส่วนที่ไม่เอานะ ไม่ใช่ไม่เอกนะไม่เอา ส่วนรอยต่อของ part ที่เอากับไม่เอา ถ้าลบ1ตอนรอยต่อมีสัญลักษณ์วงกลมโป่งโผล่มา ตรงนี้มึงจะต้องเขียนเป็นสัญลักษณ์วงกลมทึบเหตุผลก็คือไอเส้นไอเฮียนี่มันเป็นช่วงที่เอาใกล้ๆลบ1แต่เลขลบ1อ่ะไม่ได้ถูกเอามาคิดในส่วนที่ซ้ำดังนั้นตัวเลขลบ1ตรงเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นสมาชิกหนึ่งของช่วงนี้ได้นี่คือความกวนตีนที่มันจะมาในรูปแบบเครื่องหมายลบเห็นไหมมันจะเป็นความกวนตีนที่จะโผล่มาในรูปแบบเครื่องหมายลบเลย